นี่คือ Strategic Man Podcast ความลับของความสำเร็จในการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจ นำเสนอโดยพันเอกดอกเตอร์อรรถสิทธิ์ หัสถีธรรม หรือดอกเตอร์หนุ่ย Strategic Man สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Rich Up Podcast นะครับ ผมดอกเตอร์หนุ่ย Strategic Man นะครับ วันนี้ก็มีพอดแคสต์ที่น่าสนใจมาฝากท่านนะครับ หัวข้อของพอดแคสต์ในตอนนี้ก็คือ ทัศนคติแบบไหนที่ทำให้รอดและกลับมารวยได้ในช่วงวิกฤตนะครับ ผมคิดว่าท่านคงเคยดูโฆษณาของสสสนะฮะ ก็คือจนเครียดกินเหล้านะฮะ ซึ่งเป็นโฆษณาที่โด่งดังมากนะครับ คือในโฆษณาเนี่ยก็จะเป็นโฆษณาทีวีนะฮะที่ พูดถึงว่าคนที่สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของคนที่จนเครียดกินเหล้าเนี่ยมันเป็นวงจรชีวิตของคนคนหนึ่งที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากวิกฤตความจนของชีวิตนะฮะ เนื่องจากมีแต่ภาพความจนวนเวียนในหัวนะฮะ เมื่อมีภาพความจนเฝ้าวนเวียนอยู่ในหัวสิ่งที่ตามมาก็คือความเครียดครับ พอเครียดมากๆขึ้นก็ต้องลดความเครียด แต่วิธีการที่ลดความเครียดเนี่ยดันไปใช้ยาดองของเมานะฮะ ที่หากกินแล้วแบบเบาๆมันก็คือโอสถนะฮะ แต่ถ้าเกิดซดหนักๆมันก็คือยาพิษที่ทำร้ายร่างกายของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่ตกอยู่ในวังวนของการ จนเครียดกินเหล้านะฮะ หรืออะไรที่ในทำนองนี้ก็คือวนเวียนอยู่กับความทุกข์นะฮะ ชีวิตวนเวียนอยู่กับความทุกข์ไม่สามารถหลุดออกจากไอ้วงจรอุบาทหรือวงจรวิกฤตของชีวิตเนี่ย อันเนื่องมาจากการมีแต่ภาพ ลบๆหรือว่าภาพความจนในหัวเนี่ยนะสุดท้ายนะฮะก็การที่มีภาพวนเวียนก็จะทำให้รู้สึกเครียดนะฮะและการลดความเครียดด้วยการกินเหล้าเนี่ยชีวิตเขาก็จะ จบไม่สวยนะฮะ อาอาจจะเป็นโรคตับแข็งนะฮะคนรอบข้างคือเมียและลูกนะฮะก็คงมีชีวิตที่ย่ำแย่นะฮะคราวนี้ถ้าเกิดเราปรับเปลี่ยนทัศนคตินะฮะท่านลองจินตนาการตามผมนะฮะคือคนเราถ้าเกิดวนเวียนอยู่ใจอยู่แต่ในความทุกข์เนี่ยมองแต่ความทุกข์ความทุกข์เนี่ยมันก็จะมีแต่ความเครียดความจนแต่เมื่อใดที่เราเปลี่ยนทัศนคตินะฮะก็คือจากจนเครียดกินเหล้าเป็นเลิกเหล้าเลิกเครียดเลิกจนนะครับก็จะทำให้เราเข้ามาสู่ภาพเปลี่ยนโลกภายในของเราให้มันดูสดใสซาบซ่าแล้วก็มองหาแต่สิ่งดีๆนะครับจากไอ้แคมเปญจนเครียดกินเหล้าเนี่ยทางสสสนะฮะ ก็ได้ทำโฆษณาขึ้นมาก็คือเลิกเหล้าเลิกเครียดเลิกจนนะฮะ ไอ้ภาพหลักๆของ โฆษณานี้ก็คือชายคนที่แต่เดิมเนี่ยเป็นพวกจนเครียดกินเหล้านะฮะวันหนึ่งก็เกิดสติขึ้นมานะฮะแล้วถามตัวเองว่าเฮ้ยทำไมกูต้องกินเหล้าด้วยวะนะฮะคล้ายๆเหมือนเกิดดวงตาเห็นธรรมนะฮะแล้วก็เลิกกินเหล้าในบัดดลเลยหลังจากนั้นนะฮะชีวิตหลังเลิกเหล้าก็เลิกเครียดเลิกจนหลุดพ้นจากวงจรอุบาทนะฮะรอดพ้นจากการเข้าแถวรอเป็นโรคตับแข็งนะฮะเมียและลูกน้อยก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับข้อสรุปของผมก็คือเมื่อสติมาปัญญาก็ผุดวิกฤตก็สลายนะฮะนี่คือคำที่เป็นคำที่ผมตกผลึกมากเลยนะฮะในการที่เราจะเปลี่ยนชีวิตเราจากหน้ามือเป็นหลังมือจากการมีชีวิตอยู่ในหุบเหวแล้วพาชีวิตขึ้นมาอยู่สู่ยอดเขาที่มีแต่แสงสว่างที่โชติช่วงชัชวาลนะครับการที่เรามีสติโผล่ปัญญาผุดวิกฤตสลายเนี่ยเราก็จะเห็น ความแตกต่างระหว่าง ทัศนคติแบบจนเครียดกินเหล้ากับทัศนคติแบบเลิกเหล้าเลิกเครียดเลิกจนนะฮะก็คือแบบแรกจะเป็นทัศนคติแบบขาดสติขาดการตั้งคำถามตัวเองและแบบที่สองจะเป็นแบบมีสติและการตั้งคำถามตนเองนะฮะภาพการที่กำลังยกแก้วเหล้ามาแล้วฉุกคิดเนี่ยนะฮะก็คือหรือว่ากำลังจะกระดกแก้วเหล้าเข้าปากเนี่ยแล้วเกิดสติขึ้นมารู้ว่าเฮ้ยที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเรากำลังเอาเหล้าเข้าปากนะแล้วเกิดฉุกคิดนะฮะ หน้านิ้วคิ้วขมวดนะฮะใบหน้าที่มุ่งมั่นและเชื่อว่าตนเองจะหลีกไกลจากน้ำเมาได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของของชายที่เดิมเอาแต่จนเอาแต่เครียดแล้วก็กินเหล้าวันนี้พอมีสติปัญญาผุดเลยฮะปัญญาผุดคือทำไมกูต้องกินเหล้าด้วยและไอ้ความจนวิกฤตต่างๆมันก็สลายไปนะฮะพูดง่ายเมื่อสติโผล่ปัญญาก็ผุดผนวกความเชื่อนะฮะวงจรความจนก็หยุดแน่นอนความจนหยุดวิกฤตสลายสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความจนก็คือความรวยก็เริ่มก่อตัวขึ้นทันทีนะครับผมขอแนะนำให้ว่าผมขอแนะนำว่านะฮะถ้าเกิดท่านอาจจะมีชีวิตอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์เนี่ยนะฮะวิธีการที่ง่ายที่สุดในการที่จะหลุดจากพวกนี้ก็คือเราต้องปรับเปลี่ยนโลกภายในของเรานะฮะจงถามตนเองและจงเชื่อตนเองนะฮะว่าเราจะสามารถหลุดพ้นจากสิ่งนี้ได้นะฮะลองให้ท่านจินตนาการดูนะฮะถ้าหากภาพในหัวของเราเนี่ยมีแต่ภาพแห่งปัญหาหรือมีแต่ภาพสถานการณ์วิกฤตเนี่ยและหมกมุ่นอยู่กับมันตลอดเวลาเราก็จะกลายเป็นชาย ที่จนเครียดกินเหล้านะในทำนองนั้นนะครับแต่เมื่อไรที่เรามีสติและเราเริ่ม เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมกูต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ด้วยวะนะอันนี้ถามแบบเสียงในฟิล์มนะฮะณวินาทีที่เราถามตนเองนะฮะก็คือวินาทีที่เราพยายามดึงตัวเองให้ออกจากวิกฤตนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิกฤตอะไรก็ตามแต่นะครับนอกจากจะถามตนเองแล้วมันต้องมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือความเชื่อฮะความเชื่อนี่คือเป็นอะไรที่สำคัญมากนะฮะความเชื่อที่เราสามารถจะพาตัวเราออกจากวิกฤตนั้นนะฮะแต่ความเชื่อที่เราจะสามารถพาตัวเราออกจากวิกฤตนั้นได้ถ้าเอาแต่ถามนะฮะแต่ขาดความเชื่อมันจะขาดพลังในการดึงเราออกจากวงจรอุบาทนะครับ ทันทีทันใดที่สติมาปัญญาย่อมเกิดภาพในหัวที่เดิมเป็นภาพแห่งความมืดทะมึนแห่งวิกฤตณบัดดลนั้นแสงสว่างก็ พลันบังเกิดวิธีการที่จะหลุดพ้นก็เริ่มผุดขึ้นมาต่อจากนั้นให้เพิ่มพลังแห่งความเชื่อเราก็จะสามารถเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเปลี่ยน เปลี่ยนความจนเป็นความรวยเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี นี่คือขบวนการในการเปลี่ยนแปลงทัศนคติด้วยการใช้สติเป็นเครื่องมือนะฮะในการเปลี่ยนหรือการกระชากการมองนะฮะทำให้จากทัศนคติที่เฝ้าวนเวียนนึกถึง นึกคำนึงถึงแต่เรื่องร้ายๆนะฮะหรือเราเรียกว่า fixed mindset เนี่ยที่ชีวิตนี้กูไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้มาเป็นทัศนคติแบบ growth mindset นะฮะที่เชื่อว่า เราจะเปลี่ยนชีวิตที่ตกอยู่ในความมืดมิดไปสู่ชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยแสงสว่างได้นะฮะ ดังนั้นหากเราตกอยู่ในวิกฤตนะฮะโดยเฉพาะวิกฤตแห่งความจนหรือวิกฤตอะไรก็แล้วแต่สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือต้องมีสตินะฮะว่าเรากำลังเจออะไรอยู่ ต่อจากนั้นถามตัวเองเลยว่าทำไมกูถึงมาอยู่ในวิกฤตนี้วะต่อจากนั้นบอกตัวเองว่ากูเชื่อในตัวเองว่ากูจะออกจากวิกฤตนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับนี่แหละครับก็คือทัศนคติที่ทำให้รอดและกลับมารวยได้ในช่วงวิกฤต มันง่ายแบบนี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับใน Rich Up Podcast นะครับผมดร.หนุ่ย Strategic Man นะครับสวัสดีครับนี่คือ Strategic Man Podcast ความลับของความสำเร็จในการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจ นำเสนอโดยพันเอกดร.อรรถสิทธิ์ หัสถีธรรม หรือดร.หนุ่ย Strategic Man